วันนี้ครูขวัญดีใจอีกแล้วได้เจอเด็กๆ เพราะกำลังหาผู้ช่วยในการแบ่งตัวนับอยู่เลยค่ะ และคิดว่าเด็กๆต้องช่วยครูขวัญได้อย่างแน่นอน เด็กๆพร้อมช่วยครูขวัญแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวนับที่ครูขวัญมี เด็กๆนับแล้วมีทั้งหมดกี่ตัวคะ เก่งมากค่ะ มีตัวนับ สิบเอ็ด ตัว แล้วหากครูขวัญจะแบ่งตัวนับออกเป็นสองกอง จะแบ่งได้อย่างไรบ้างคะ เด็กๆช่วยครูขวัญคิดได้ไหมคะ เริ่มจากแบ่งให้กองแรก หนึ่ง ตัว และที่เหลือแบ่งให้กองที่สอง ซึ่งกองที่สองก็จะได้ตัวนับกี่ตัวคะ สิบ ตัว และเมื่อเราแบ่งเรียบร้อยแล้ว ก็เขียนแสดงความสัมพันธ์ของ สิบเอ็ด กับจำนวนที่แบ่งออกเป็นสองกอง ได้ดังนี้ค่ะ สิบเอ็ด แบ่งได้เป็น หนึ่ง กับ สิบ หรือ สิบเอ็ด แบ่งได้เป็น สิบ กับ หนึ่ง จะเขียนแบบใดก็ได้นะคะ เพราะเป็นแบบเดียวกัน ซึ่งการเขียนลักษณะนี้เป็นการเขียนแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวม และเรียก สิบเอ็ด ว่าส่วนรวม เรียก หนึ่ง กับ สิบ ว่าเป็นส่วนย่อยของ สิบเอ็ด แล้วเขียนแสดงความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมของ สิบเอ็ด แบบอื่นๆได้อีกไหมคะ เด็กๆช่วยบอกครูขวัญด้วยค่ะ อ่า เด็กๆหาได้ครบทุกแบบแล้วใช่ไหมคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่แบบ จากแบบแรกเขียนแสดงความสัมพันธ์ แบบส่วนย่อยส่วนรวมของ สิบเอ็ด ได้เป็น หนึ่ง กับ สิบ เดี๋ยวเรามาดูแบบถัดไปกันเลยนะคะ แบบที่สอง สิบเอ็ด แบ่งได้เป็น สอง กับ เก้า เขียนแสดงความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมของ สิบเอ็ด ได้เป็น สอง กับ เก้า หรือ เก้า กับ สอง และแบบถัดไปล่ะคะ เยี่ยมมากค่ะ แบบที่สาม สิบเอ็ด แบ่งได้เป็น สาม กับ แปด เขียนแสดงความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมของ สิบเอ็ด ได้เป็น สาม กับ แปด หรือ แปด กับ สาม ถัดไปเลยค่ะ แบบที่สี่ สิบเอ็ด แบ่งได้เป็น สี่ กับ เจ็ด เขียนแสดงความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมของ สิบเอ็ด ได้เป็น สี่ กับ เจ็ด หรือ เจ็ด กับ สี่ แบบที่ห้า สิบเอ็ด แบ่งได้เป็น ห้า กับ หก เขียนแสดงความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมของ สิบเอ็ด ได้เป็น ห้า กับ หก หรือ หก กับ ห้า ยังมีอีกไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ยังมีอีกแบบคือ แบบที่หก สิบเอ็ด แบ่งได้เป็น สิบเอ็ด กับ ศูนย์ เขียนแสดงความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมของ สิบเอ็ด ได้เป็น สิบเอ็ด กับ ศูนย์ หรือ ศูนย์ กับ สิบเอ็ด เย้ วันนี้ภารกิจเรียบร้อยแล้ว ทุกคนเก่งมากเลยค่ะ เรามาช่วยกันสรุปความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมของ สิบเอ็ด อีกครั้งนะคะ เขียนแสดงความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมของ สิบเอ็ด ได้ทั้งหมด หก แบบ ดังนี้ แบบที่หนึ่ง ส่วนรวมคือ สิบเอ็ด ส่วนย่อยเป็น ศูนย์ กับ สิบเอ็ด แบบที่สอง ส่วนรวมคือ สิบเอ็ด ส่วนย่อยเป็น หนึ่ง กับ สิบ แบบที่สาม ส่วนรวมคือ สิบเอ็ด ส่วนย่อยเป็น สอง กับ เก้า แบบที่สี่ ส่วนรวมคือ สิบเอ็ด ส่วนย่อยเป็น สาม กับ แปด แบบที่ห้า ส่วนรวมคือ สิบเอ็ด ส่วนย่อยเป็น สี่ กับ เจ็ด แบบที่หก ส่วนรวมคือ สิบเอ็ด ส่วนย่อยเป็น ห้า กับ หก เก่งมากค่ะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแบบนี้แล้ว เราไปช่วยกันเขียนความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมอีกสักหนึ่งจำนวนนะคะ มาแล้ว สิบสอง เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันนะคะ ส่วนรวมคือ สิบสอง ส่วนย่อยเป็น ศูนย์ กับ สิบสอง ถัดไปค่ะ ส่วนรวมคือ สิบสอง ส่วนย่อยเป็น หนึ่ง กับ สิบเอ็ด ส่วนรวมคือ สิบสอง ส่วนย่อยเป็น สอง กับ สิบ ส่วนรวมคือ สิบสอง ส่วนย่อยเป็น สาม กับ เก้า ส่วนรวมคือ สิบสอง ส่วนย่อยเป็น สี่ กับ แปด ส่วนรวมคือ สิบสอง ส่วนย่อยเป็น ห้า กับ เจ็ด ส่วนรวมคือ สิบสอง ส่วนย่อยเป็น หก กับ หก ส่วนรวมคือ สิบสอง ส่วนย่อยเป็น เจ็ด กับ ห้า อะไรนะคะเด็กๆ ครูขวัญทำอะไรผิดไปคะ ทำไมเด็กๆทำหน้างงๆ อ๋อ ครูขวัญรู้แล้วค่ะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ ห้า กับ เจ็ด และ เจ็ด กับ ห้า คือแบบเดียวกัน ครูขวัญขอโทษด้วยนะคะ คิดเพลินไปหน่อยค่ะ ขอบคุณเด็กๆนะคะ ที่ไม่ลืมเหมือนครูขวัญ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือ ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวม เป็นการเขียนแสดงจำนวนในรูปของจำนวนสองจำนวนขึ้นไป เช่น สิบเอ็ด เขียนได้เป็น หนึ่ง กับ สิบ สอง กับ เก้า สาม กับ แปด สี่ กับ เจ็ด และ ศูนย์ กับ สิบเอ็ด วันนี้พวกเราเก่งกันทุกคนเลยค่ะ เด็กๆสามารถฝึกแยกจำนวนส่วนย่อยส่วนรวมได้โดยการทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ